มาดูกันนะครับว่าวันนี้ 3,700 เราจะรอดหรือจะเกลือหรือจะลั่นนะฮะ โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ยถ้ากูไม่ผิดเย็ดแม่เดี๋ยวก่อนเชดโด ตึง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 อ้ยมา
ตึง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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเปิดกระสอบอะไรนนท์อ่ะลืม
จับมือขาว
ชื่อว่าป้ายขาวจับมือ
เอาไปขาวจับมือเย็ดแม่
ป้ายเนี้ยราคา 3,700 บาทเป็นป้ายเบอร์
ไป
3 คือจะบอกก่อนว่าตอนแรกเราอ่ะจะไปซื้อกระสอบผ้าขาวแล้วแต่เสือกหมด
ใช่ ผ้าขาว อยากจะทำตามใจคุณผู้ชมมากเลยมันหมดแล้วนะ
อยากทำตามใจคนดูอยู่แต่ว่าสัญญาว่าเดี๋ยวเราจะมาทำให้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยได้กระสอบนี้มาซึ่งเรายังไม่เคยเปิดเลยคือเมื่อกี้ตอนอยู่ที่ร้านเห็นคนเปิดคัดหัวอยู่เล่าให้ฟังก่อนก็คือออกเสื้อตัวหนึ่งมาเป็นทูผัก90ซึ่งคิดว่าเป็นเสื้อ bootleg ด้วยน่าจะมีราคาแบบหลายพันจนถึงหลักหมื่นเพราะฉะนั้นก็หวังว่าลูกนี้เราจะมีอะไรบ้าง
จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันนะฮะ
แต่ก่อนจะไปนะฮะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ไลค์ กด sub ให้พวกเราด้วยนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวรู้เลยไป
ตัดแล้วนะ
นี่ชิลอีกแล้วตั้งแต่มีกรรไกรนี่เขาชิลตลอด เรียบร้อยมาดูกัน
วู้
ให้นนท์โชว์ป้ายก่อนว่าเป็นวันนี้เป็นป้ายขาวจับมือ
ไปขาวจับมือ ไปขาวจับมือนี่มาเรามาดูตัวแรกกันเลย
ไป เกี่ยวไว้ก่อนเกี่ยวไว้ก่อนอาดิดาส
นี่ครับตัวนี้ตัวแรกของเราปะมาหน้ากระสอบ Adidas
น่าจะตอบแต่ว่ามีตำหนิหน่อยมีตำหนิกระสอบมันเป็นกระสอบเบอร์3นะอยากมาลุ้นหัวผ้าเกิดเอาตะวอลนี่ มานี่มา ลายมัน
เราเคยเปิดกระสอบเบอร์3กันมาปะ
เราเปิดบ่อยกระสอบเบอร์3แต่ป้ายนี้ครั้งแรกของเราเลย
เหรอ อุ๊ยอุ๊ย ลมเย็น
โอ้โหนึกว่าได้เฮียนึกว่าได้ของลมเย็นซะแล้ว
เฮ้ย NFL อ่ะนี่
ด้วยความที่กระสอบเบอร์3เนาะเนื้อผ้ามันก็จะมีตำหนิบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครั้งล่าสุดเปิดเบอร์2เนาะผ้าดีใช่ดีทั้งลูกโหเราไม่เปิดไปทีละขั้นๆอ่ะคุณเลือกเปิดแต่ผ้าสีดำอ่ะ
ใช่ดีทั้งลูกดีทั้งลูก นี่ไง
อะไรวะ
ไอ้แค่นี้เขารู้มากนะไอ้สัตว์
นั่นเนี่ยผ้าสีฟ้าสีชมพูคุณต้องมาให้ผม
ฝั่งมึงไงมีแต่สีดำมึงดูดิอันนี้แบบอันนี้ไงแล้วเราไปตรวจสายตานึกออกปะ
จริง อ๋อ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เราไปตรวจสายตา If you can read
Read this shirt
this shirt you are standing too close <laughs> คือมันก็เป็นลายปั่นๆอะไรคนตีน
ใช่ลายกวนตีน
มาเก็บไว้ต่อเฮ้ยอะไรครับเนี่ย Star Wars ฮะ
Star Wars
Star Wars มาเนี่ยพอเวลาแบบลายดีๆอย่างนี้นะป้ายดีนะออกไซส์เล็กใส่ไม่เคยได้เลย
ไม่ก็ผมเอาไปขายในวิวเซคันโซไง
มึงไม่ต้องพูดขายไม่ออกไอ้ห่าเฮ้ยอะไรอ่ะ
มิกกี้เมาส์ Unlimited
เฮ้ยมิกกี้มาว่ะอุ้ยดูสวยด้วยไซส์ได้ มาแล้วครับมิกกี้เมาส์ตะเข็บเดียวทั้งตัวไหมตะเข็บเดียวบนล่าง สวยมาแล้วนะมาแล้วนะมาแล้วนะ
ใครจับได้กูจับได้เอาไปเอง
ไม่เราก็มารวมกันไว้ไงเฮ้ยเสื้อวงมาอีกแล้ว My Chemical Romance
เช็ด
My Chemical Romance นี่
ผมว่าเราเริ่มแล้ว
เริ่มลั่นเหรอ
เริ่มร้อนดี <laughs> แดดมาเลย
ไม่ได้ลั่นนะร้อนนี่เฮีย
เช็ดพี่บอสเสื้อลาย
ลายหายากอีกแล้วเหรอ
ลายยับลายยับ ดูดิ ยับหมดเลย
พยายามหาดีๆกูชอบความตั้งใจของมึงสภาพเป็นไงวะที่มึงจับมาได้ส่วนตัวของมึง
โคตรยับเลยพี่
มันต้องยับอยู่แล้วอัดมาเวน
ไม่อ๋อสภาพมันก็เทียบเท่ากับเบอร์2ไม่ได้คือหลายๆตัวที่แบบไม่ได้ลั่นแต่มันก็แถมตำหนิมา
พูดเพื่ออะไร พูดเพื่ออะไรเนี่ยอยากได้แบบออกมารู้เรื่องเลยอะไรเงี้ย
โอ้โห
ยังไอ้เหี้ยเขาก็ดีใจเกินเหตุ Y อะไร Y2K ข้างหลังมีลายเปล่า yahoo.com Skylander นี่ ชึบชึบชึบ Skylander มานะมาละ Star Wars
Intersection Fee
Star Wars Star Wars อุ้ยไนกี้เก่าเราต้องไปทำความสะอาดหน่อยนี่
ไหน
Nike Swoosh
มันจะเอาออกวะเนี่ย
ไปซักดิคราบกระสอบคราบดำเลยมันซักออกมีวิธีซักอยู่คือด้วยความที่มันเป็นกระสอบเบอร์3เนาะมันก็จะมีความเลอะ
ใช่
ตำหนิมีรูมดบ้างอะไรเป็นเรื่องธรรมดาวันนี้ห้ามพูดตามนะ
ไม่พูดหรอก
โอ้ยเสื้อมิชลินน่ารักดี
มิชลินสตาร์
ใช่ มิชลินเฮ้ยออกหน่อยวะ
มาดูกันครับว่าวันนี้ 3,700 เราจะรอดหรือจะเกลือหรือจะลั่นนะฮะ
เฮ้ยถ้ากูไม่ผิดเย็ดแม่เดี๋ยวก่อนทึบบึดบัตไลเยีย เชดโด
Toy Story ด้วย
Toy Story มา
ไปรอดแล้ววะ
เสียดายนะเฮียไม่ใช่รุ่นเก่าอ่ะ
ปีเท่าไหร่
นี่เขาไม่ได้บอกไว้ไซส์ XL
เฮ้ย
ชึบชึบชึบมาแล้วครับ
เชี่ยมาเวล
มาเวล
โอ้โหลายสวย
ครบเลยอ่ะเรียกว่าครบองค์ครบองค์
ลั่นจริงตัวนี้
นี่งานป้าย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 ตำหนิไม่มีตำหนิไม่คุยอันนี้ตัวนี้ก็บอกเลยได้ตัวนี้ก็หลายร้อยอยู่นะตอนนี้เราไปกันประมาณ 50% ละ
เป็นไง 50%
ก็มีออกมีการ์ตูนมาบ้าง
ยังไม่เจอวง
ยังไม่เจอวงแบรนด์กีฬามา ปึ๊บตะเข็บเดียวปึ๊บ ป้ายฟุต90มาแล้วครับผมมาแล้ว90ป้ายฟุต นะฮะ เนี่ยมึงรัดขั้นไอ้สัตว์เดี๋ยวมันไม่ลั่น อะไรอ่ะ
ขอ
ค่อยๆค่อยๆเอสกิโมโจ
Jungle The Jungle Joe
เอ้ยคือลายดีมากนะแต่แบบเสียดายแม่งเป็นแบบรุ่นปั๊มคออ่ะ
สวยวะ
นี่สวยดีสวยดีตัวนี้มันให้อารมณ์ความเก่าดีนะสวยดีว่ะ
ลายหลังสวยเลย
ปี 2000 19.5 ถึง 2017เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยว
กูไม่เอาไปหรอกไอ้เหี้ยมาเสื้อวงใหม่ละ21 Pilot 21 Pilot
อ๋อเต็ดเอา ตึง ตึง
มาโอเบ ลายหน้า ลายหลัง ช่วงนี้เขายิ่งกลับมาฮิตๆแบบพวกเซิร์ฟสเก็ตกันนะ
เออใช่
แต่ก็ไม่จำเป็นว่าต้องใส่เสื้อสเก็ตเล่นสเก็ตป่าวะมาแล้วครับ DC Comics Wonder Woman
โอ้โหวันนี้มาหมดเลยโอ้ยนะโอ้ยโอ้ยสวยอะ
อันนี้มันออกมาจาก comic ออกจากแบบพวกหนังสือการ์ตูนอะคนละเวอร์ชันกับในหนังกะโหลกกะโหลก เฮ้ย ไอ้เหี้ย OVP Star Wars
เย้ดอ
หน้าหลัง นี่ลายหน้านะ ลายหลังนะ
โอ้โห
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
อะไรอะ อะไร Jurassic Dead เย็
เย ดเออสวยสวยสวย
เก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ยล่างๆเริ่มมีว่ะลุงนี้เราพลิกกระสอบ
บางคนเขาก็เป็น trick นะพลิกกระสอบเนี่ยเผื่อของออก
อ๋อ Call of Duty แต่สวยนะลายสกรีน
เฮ้ยสวยสวย
สวยสวยสวย
เฮ้ยดีดีดีลายดีลายดีลายดี
ลายดีลายดีลายดี
หลักร้อยหลักร้อย
หลักร้อยหลักร้อย
พูดตามอีกแล้วไอสัตว์
ตรงนี้ยังไม่เจอแชมเปี้ยนเลย
อยากได้แต่แชมเปี้ยนเหรอเฮียกูรอลุ้นเสื้อวงเสื้อการ์ตูนไอ้เฮียนี่เขาจะเอาแชมเปี้ยน ปลาฉลามต้องใช้เครื่องน้ำหนัก
เฮ้ยมันปั่นดีนะนะ Apologize Absolute Nobody
มาโอ้โหไซส์เล็กจัด Alice in Wonderland นะฮะไซส์เล็กไซส์ผู้หญิงไซส์เด็ก
อุ้ยน่ารัก
เกลือไหมคิดว่าวันนี้เราจะเกลือไหม
ก็ได้อยู่ซูเปอร์แมนสายเด็กนะฮะ
ไซส์ผู้หญิงไซส์อะไรวะใต้ปั๊มคอไซส์ M
ใช่ Air Jordan มา จอแดนมาตัวหนึ่ง
จะแดงคือถ้าไอ้นนท์รอบนี้เปิดกระสอบแล้วมันยังไม่ลงขายพวกผมรอบหน้าก็ไม่มีตังค์ซื้อกระสอบแล้วนะหมดอยู่กับที่มันเยอะไอ้เหี้ยขายสักที่เถอะไอ้สัตว์
ก็ขายก็มาซื้อกันด้วยนะครับใครที่แบบอยาก
อุ้ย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 
สนใจชอบ
มา แบทแมน OVP หน้าครับผม
Shadow
รอแบบอยากได้รุ่นเก่ารุ่นเก่าหลุดมาบ้าง วันนี้บอกเลยว่า energy ไม่ค่อยมีไม่ค่อยสบายนะวันนี้ก็ได้เท่านี้ประมาณนี้
พี่ผมเชื่อ
เฮ้ยจริงๆไม่ค่อยสบายจริงๆอันนี้แบบ
โหเหงื่อแบบ
งานก็ต้องทำนะหยุดไม่ได้นะ
ทุกวันนี้เรางานทำอะไรบ้างครับ
เสือกไม่ต้องรู้หรอกโอ้โหเฮียคาสวย
ไหนดู
คา
อ๋ออันนี้นะฮะก็อเมริกันฟุตบอลสวยดีสวยดี สีดำด้วย
มาไนกี้
หัวเข้ามาอีกแล้วฮึบฮึบฮึบว้าสวยจังลอสแองเจลิสสวยไหมสวยไหม
ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวลายวิวลายวิวลายวิว
เพอเล่
ก็ไม่ได้ลั่นขนาดนั้นไอ้เหี้ย อย่าให้กูตกใจเลยดูนนท์มึงต้องเอ้ยนนท์มึงดูพวกนี้ดิเนี่ยเห็นไหมปี
ไปตัดเลย
2000 เป๊ะถือว่าเก่าแล้วดูด้วยเหี้ยอย่าโยนมั่ว
เมื่อกี้พี่บอสบอกให้ดูตรงนี้เนี่ย
มันจะตอกปีอยู่ว่าปีอะไรมันไม่ได้มีเสมอไปอะไรเงี้ยต้องพวกเสื้อลิขสิทธิ์ลายเส้นอะไรเงี้ยมันจะมีตอกปี ไอ้เหี้ยที่นี่เรื่องอะไรนะ
มินเนี่ยน
<laughs> ปินเนียนไซส์เด็กจิ๋วเลยรู้เสื้อรุ่นเก่าเสื้อเปล่ารุ่นเก่า
ใช่สวยสวยสวยเสื้อแคปเดียวด้วยบนล่างเลยใช่
โหนี่ประมาณ780นะเนี่ย
เออเสื้อเก่าเนี่ยตัวเนี้ยตัวสุดท้ายเลยป่ะป่ะป่ะ
ตัวท้ายไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างขอเวลาไปดูก่อนไป
ได้ฮะ ได้
โยนมาทำไม
ปิดกล้อง
อ๋อ นะวันนี้เราได้มาพอสมควรมาดูกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้างฮะ
ใช่ ลั่นหรือเกลือวันนี้
ให้คนดูเป็นคนตัดสิน
ให้คนดูเป็นคนตัดสิน
ว่าเราลั่นหรือเราเกลืออันนี้คือไอ้นนท์ชอบส่วนตัวให้
อันนี้ชอบส่วนตัวชื่อว่า Eskimo Joe's
เป็นร้านอาหาร
ใช่เหมือนจะเป็นร้านอาหารใช่ลายสวยดีลายสวยดี
ใช่ไหม นี่เรา อันนี้ชอบอันนี้ชอบส่วนตัวเหมือนกันเป็นเสื้อของ Adidas แต่ว่ายังดูดำๆเลยนะเดี๋ยวเราขอไปทำความสะอาดก่อนนี่
ใช่เอาจริงๆเสื้อเวลา อันนี้อย่างตัวที่เห็นนนใส่อยู่เนี่ย
ไม่ทำไมไม่ให้กูพูดให้จบก่อน <laughs> ห้ามกูทำไมกูงง
เอาก็เรื่องมันมาแล้วไง
งั้นมึงพูดก่อนแล้วกูค่อยกลับมาตัวนี้ใหม่ทำไมนะอย่างเสื้อมันทำไม
เนี่ยอย่างเสื้อตัวนี้ที่ใส่อยู่อะนนก็ได้มาจากเปิดกระสอบ EP ก่อนๆใช่แล้วพอเอาไปซักพอเอาไปอะไรแล้วมันก็เหมือนใหม่แบบ
เนี่ยคือตอนแรกๆมันก็จะมาก็จะเลอะดำๆแบบนี้แหละแต่พอมันผ่านการซักผ่านการอะไรมันก็จะดูแบบใหม่ขึ้น
ใช่ ใช่
มานี่ก็คือ Adidas ที่บอกตัวนี้มีตำหนินะแต่ว่าชอบส่วนตัวเป็นคนชอบเสื้อขาดๆก็แบบเป็นพวกทีมแบบเลเกอร์อะไรของ Adidas
เอาอีกไหมเดี๋ยวผมฉีกให้
ไม่ต้องเสือก นี่เป็นของ Adidas ไปต่อไป
ไป ต่อไปอันนี้ยังไงพี่บอส
อันนี้แบบมันเป็น feel แบบว่านึกว่าเสื้อหนังนึกว่า Straight Outta Compton ของวง NWA แต่ไม่ใช่
อ๋อที่มันจะเป็นแบบเป็นลายแบบนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เป็น Straight Outta Wall Street
ต่อไป Star Wars
Star Wars
นี่
ดู
ลายหน้าลายหลังสวยมาก
ลายหน้าหลังลายเต็มๆหน้าหลัง
ข้างหน้า
หน้าหลัง มา อันนี้ลายกวนๆนะลายก็แบบปั่นๆหน่อยเป็นแบบ Jurassic Dead Yedo นี่ได้อยู่สวยดิ
จอ สิกเดด น่ารักน่ารัก ต่อไปที่เสื้อเกม Call of Duty เนี่ย
ที่นนท์เขาติดไง Call of Duty
ติดเกมแต่ลายมันสวยดีชอบ
นี่ต่อไปก็เป็น Star Wars น่าจะเป็นปี 2000 ต้นๆดูป้าย Made in USA 2000 ต้นๆนะครับนี่จะได้ไซส์เล็กไปหน่อยอยากใส่
อ้วนไง
ไม่เกี่ยวมันไซส์เล็กอันนี้คือ My Chemical Romance
วงใช่ไหม
เสื้อวง
สวยสวยสวย
แต่ว่าไซส์เล็กอีกแล้ว
ใช่
ไซส์ออกไซส์เล็ก
นี่
นี่ของผมอันนี้ของผมมิกกี้เมาส์ 90
มิกกี้เมาส์90ต้องดูป้ายด้วยดูป้ายด้วย
เป็นป้ายดิสนีย์เลยดู
เห็นปะ
เก็บไว้ใส่เองไม่ขายครับผมตัวนี้ ไม่ขายเสือกมานี่เก็บของดีๆออกจากกระสอบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเกมหรือการ์ตูนนะ
โชว์ไป
Sky Leader ตัวนี้
ต่อไป Star Wars โลโก้
Star Wars มาตลอดนะฮะ
มึงเห็นป่าวว่าเนี่ยสังเกตว่าลายมันคือยานบินเห็นป่ะแตกมาเป็นลานบินตุงไหมนะอันนี้ของจริงลานบินยานบินลำเล็กๆอ่ะ
อ๋อ แล้วเจ๋งว่ะซูเปอร์แมนเนี่ย
ซูเปอร์แมนมาซูเปอร์แมนอันนี้ชอบเก็บเองเสื้อ Toy Story Buzz Lightyear ขู่ถ้า 90 มานี่รู้เรื่องเลยนะตัวเนี้ยมีราคา
แล้วตัวนี้ปีอะไรนะ
ตัวนี้ก็ยังถือว่าใหม่แต่ว่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ปีของเขานะเข้าใจป่ะอันนี้มันแค่แบบเป็น Toy Story อันนี้
ตัวนี้ของนนท์นี่มา
<laughs> ของนนท์
อุ้ยตัวนี้มาครบทีมเลยนะพี่บอสมาเวล
มาครบของค่ายเขาอะ
ใช่
มาครบค่ายมาเวลเลย
จริง
ตัวนี้ขายเลยประมาณ850มีตำหนิอะไรไหมซักออกเนี่ยรอยพวกนี้เห็นไหมถูซักออก
นี่
ก็นี่ป้ายฟุตเก่า90
ไปฟุตเก่า
ฟุตเก่าจะเก็บอยู่ทั้งตัวไปฟุตเก่านี่นะ400
ใช่
300 400 500ต้องมี
ผมให้4 ล้าน
เอาอีกแล้ว
อันนี้21 Pilot เสื้อวง
อันนี้ต่ำๆก็ต้องแบบ150 200
150 200ใช่ประมาณนั้น Stand out นี่โคตรเท่
นี่ตัวนี้ก็เป็นเสื้อแบบ Beach Club นี่ก็ถือว่าวินเทจแล้วนะปีเพราะมันตกปีแบบ 2000 เป๊ะเลยก็ถือว่าเก่าแล้วเอามาให้ดูก็ออกก็แบบพอให้มีอะไรขายได้นะไม่ใช่แบบว่าไม่ได้ออกเหี้ยอะไรเลยสัตว์คือเคยเปิดกระสอบแบบทั้งลูกไม่มีเหี้ยเลยมีเสื้อเปล่าแบบ80ตัวเดียวเคยเจอหนักขนาดนั้นนะ
ก็อย่างที่บอกนะมันต้องขึ้นอยู่กับดวงจริงๆใช่ไหม
ดวงใครดวงมันแต่ว่าเมื่อกี้พอเห็นคนที่ร้านเปิดแล้วเสียดายอยากได้ลูกนั้นเลยอยากซื้อต่ออะไรที่ออกดีจัด
เราน่าจะไปเร็วเนาะ
ออกดีจัด อันนี้เป็น Wonder Woman ภาคแบบว่าการ์ตูน comic
สวยสวยสวย
ให้ความรู้สึกแบบวินเทจวินเทจเสื้อป้ายปั๊มคอนะครับ
อันนี้อะไรนะ
United States Army ลายมันลายมันเป็นลายมันตีเป็นลายมัน
ลายมันคืออะไรนะ
ลายมันเขาจะตีรวมพวกแบบเสื้อลายมันลายกะโหลกลายแบบศึกษาหน่อย มันเห็นแล้วมันจะเข้าใจเองว่าแบบลายมันคือกะโหลกเขาก็ตีเป็นลายมัน
มันแบบผิวมันหรือว่ามัน
ไม่ใช่ลายมันอ่ะแบบมันอ่ะลายมัน
อ๋อมัน
เออลายมันดูมันมันอ่ะ
อ๋อมัน
เข้าใจป่ะแบบลายมันดูมันดีว่ะ
เออลายแม่งมันเคียมันว่ะสัตว์
Call of Duty โชว์ยังไว้สัตว์ลืมหมดเลยเอามา Call of Duty
ครับนี่ The Flash
มีตำหนิ
มีตำหนิ The Flash กินดี
ต่อไปก็ไอสไตล์ที่มักจะมีทุกกระสอบไอสไตล์นี่แบบ100 150เออ
นี่ Alice in Wonderland ตัวเหมียวเหมียว
ไซส์แบบไซส์เด็กนะ เด็กผู้หญิงไซส์ผู้หญิงมาต่อไปต่อไปต่อไปเป็นแบทแมน OVP ลายหน้าอย่างเดียวไม่มีลายหลัง ปั๊มคอนะแบทแมน
ตัวสุดท้ายของกล่องนี้Carhartt นะครับ
ใครจะเอาเสื้อพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะลงขายที่ร้านไอ้นนท์
ใช่
Will Second Soul ขึ้นลิงก์ไปให้ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่หมดยังไม่หมด มีอีกแบรนด์กีฬาแบรนด์กีฬา ตรงนี้ก็หลายนะ วันนี้ก็ถือว่าสำหรับพี่ก็ไม่เกลือแล้วกันกระสอบ3,700ถือว่าก็ออกได้มากกว่าที่เราเนี่ยถ้าไปขายคือก็กำไรแน่ๆ
แล้วยังไม่รวมพวกนี้อีกนะ
ถูกต้องน้ำสองใครสนใจทักมาเลยเดี๋ยวขายให้ขายให้เลยเออนี่ต่อไปก็มีพวกนี้แบรนด์กีฬาใช่ไหมไนกี้ตัวแรก
นี่ Nike นะครับ
มันชอบแต่ว่าเนี่ยพวกนี้ก็ต้องไปทำความสะอาดหน่อย
ใช่
น่าจะออก
ต้องไปซักซักซักออกไว้
ไนกี้นี่ไนกี้เออ Guess Volcom
เออ
อันนี้นนท์เจอ
ฮะไอเฮีย if you can read
อันนี้เสื้อมันปั่นมันเออ
ไนกี้บาสเกตบอลอันนี้เป็นพวกกองแบรนด์กีฬานะครับที่เราเปิดกันมาได้ใช่ไหม
เอออันนี้เป็นมิชลินป้ายมันคิวแดนอัลต้าต้ารุ่นเก่าแล้ว
ตัวนี้ Air Jordan สวยสวยสวย
Volcom นี่แบรนด์สเก็ตเออ
เฮอร์ลง Hurley ก็มานี่มาสองตัว
นี่ก็
นี่มาพร้อมกันเลยมานี่ Hurley
เลย XL XL ใครที่ดูตัวไหนสนใจทักไปนนท์เลยก็ได้เผื่อมันยังไม่ได้ลงรูปก็ทักบอกว่าพี่แคปหน้าจอมาเลย
ใช่
กด stop แล้วก็แคปมาถามว่าพี่ตัวนี้เท่าไหร่เดี๋ยวให้นนท์ขายไปเลย หมดแล้วก็วันนี้
ประมาณนี้
ถือว่าเรา
ไม่เกลือ
ไม่เกลือแท็กหน่อยเว้ยถือว่าเรากำไรถ้ารวมทั้งหมดแล้วกำไรแน่นอน
ใช่ ใช่
โอ้โหแดดมันเข้าหน้าร้อนชิบหายไอ้เหี้ยไปย้อนดูทั้งเทปเหงื่อแตกหมดเลยนะนี่ป่วยด้วยนะไม่ค่อยสบาย
ก็ถือว่าทำเพื่อคุณดูแล้วกัน
ถูกต้องถูกต้องก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอนะครับถ้าเราพยายามตอบทุกคอมเมนต์ได้เราพยายามตอบไล่ตอบตลอด
ใช่ครับ
ก็คนที่ตอบไม่ผมก็นนท์ตอบเองกับมือ เดี๋ยวจะมีอะไรจะทยอยตอบให้นะบางทีคอมเมนต์มันเยอะแต่เราอ่านหมดแน่นอนแต่วันนี้ก็ happy เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามกันนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub
subscribe นะ
มีอะไรก็อยากให้ทำอะไรอีกใช่ไหมหรือกระสอบอะไรไงสัญญาว่าจะทำให้
นี่
รอติดตาม
กระสอบผ้าขาวอ่ะ
เสือกหมดก่อนไง
เสือกหมดก่อนแล้วเราเสียดายด้วยเสียใจแทน
ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเร็วๆนี้แล้วกันรอรอหน่อยก็ยังไงฝากติดตามด้วยเจอกัน
ใช่ครับ bye
bye ครับ